หือกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ แล้วไปไฮ่หนึ่งไฮ่ครึ่งสองไฮ่แล้วพี่น้อง แล้วไปสองไฮ่ครึ่งละ สบายดี หือ อันนี้นั่น <laughs> จักลงมาหยังดอกพี่น้องเอ้ย สองโตนี่นะ หือ
หลานนอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ย
หือ สวัสดีครับป้าลุง นั่งอยู่
คันหนอง อ่ะ ป้อน ป้อน ป้อนให้เบิ่งอ่ะ อ่ะ ป้อนให้ป้าลุงเบิ่งลูก
พี่น้องเอ้ย อยู่ฮ่ม
ติงหน่อย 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 อ่ะ ติงหน่อยป้าลุงเบิ่งอ่ะ
ติงหน่อย ติงหน่อย
อ่ะ ติงหน่อยไว้ อ่ะ ติงหน่อย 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 บายบายก็เป็นมาจากเหตุ
มาใส่น้องไม้น่ะ ฮะ
จักจะไปนั่ง
ได้ดีโด้ละหอบ <laughs> ได้กินดีโด้ละหอบแล้วพี่น้อง นี่เด้ดีโด้ น้องแทนก็ได้กินคือกัน น้องแทนบ่ได้เกี่ยวข้าว ได้กินป้า มะกอกทื่นซะบ่นี่แทน
อุ้ย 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 พวกไอ้ทินมาแล้วผู้
แม่งขี้ฉูดบ่เฮ้ยนะเฮ้ย
ทินเอ้ย
เย็นพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่
มาเล่นนำน้องเด้อ
นั่งอยู่คันหนองฮ่มยูงพุ้น ลูกชายกับพ่อแล้วก็ลุงพามสุสก เฮาก็ขึ้นมาถ่ายคลิปจักหน่อยพี่น้อง ขาตั้งกล้องก็ลืมมาออกมา ขอขึ้นโฆษณาขี้เขียวจักหน่อยพี่น้อง เกี่ยวข้าวมื้อแรกพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาบ่จักพี่น้อง เห็นบ่โงนพี่น้อง โงนหยังอะนะ เฮ้ย มันคือครึ้มแท้เฮ้ย เป็นตาฝนสิตกแท้เฮ้ย
ตีแข้วได้
ว่าได้เกี่ยวข้าวมื้อแรก มื้อทำอิดก็สิมาตกใส่ซ้ำ เอามา นี่นะดีโด้ นี่นะลูก เอามา เอามา หือ
มันแตก
ไผเฮ็ดแตกนะ
นั่นน่ะแหละที่
หือ น่าเอาเกี่ยวนะ ลงไปเกี่ยวข้าวไป ไป หุ่นนะ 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 คนดื้อนี่ พ่อกับแม่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง บ้านแม่มินิ มันบ้านปังพุ้น เขาบ่ได้สนใจดอก อะชิว หัว เขาบ่ได้สนใจดอก มันบ่ติดเขาเนาะ
กลางคืนบ่ได้ได้ แม่ใหญ่นอนแล้วก็มา มันเบิ่งหน้ามันก็หาย
หือ หือ งามจะลงใส่อันเกี่ยวข้าวใส่หญ้าบ่ลูกบ่ หือ
เอาลงเกี่ยวข้าวบ่
บ่ห้ามกินตับไก่บ่
บ่ลงมาเกี่ยวข้าวนะไอ้แท็กพุ้น
ห้ามกินตับไก่กลางเว็นบ่
เออ
ผู้ทงนะ ทงนะ เสื้อขาวๆ แมบๆ อยู่นะพี่น้องเห็นบ่ ทงนะ พยาบาลส่วนตัวของพ่อเฒ่าหั่นแหละ อีกคนนะเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่นห้าคนเนาะ ลูกสาว ลูกเขย แล้วก็ลูกชาย คนที่เพิ่นนั่นเป็นศักดิ์หั้นนะพี่น้อง
เออ บ้า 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 บ้า
น้องเบิด กินเบิดแล้วดีโด้นะ ใส่เกี่ยวมึงได้สะ อันนี้ เอา คือบ่ใส่เสื้อแขนยาว ใส่หมวก พี่ทางออกนะไหม พี่ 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 มึงเด้อ ก็มันนิ้วตัวเองเด้อ แห่งแดดเลือดออกนะ ห้อยบ่ได้หยุดนะฮะ เฮ้ย มันอายุไม้กับอายุอีลอย ของไม้ละใหญ่กว่าเนาะ 8 ปีก็คือก่อนอีลอย ก็แปดแล้วเบิ่งมันก็สูงใหญ่กว่าอีลอยหั่นน่ะเกี่ยวก็เกี่ยวอีสายอีก <laughs> เออบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่ใส่หมวกอีกพี่น้องเอ้ยบอกก็ได้ไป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 เด้อไปเด้อลงไปโฆษณาอยู่คันก็เด้อไปเด้อไปเด้อไปกันเด้อ
ส่วนนางข้าคอยแนง
นั่งค้าก็แน่งให้กำลังใจอยู่กุ้ยเอาลูกน้องทั้งแม่ใหญ่ทั้งหลานสบ้ากูหึนเด้
อ่ะบ๊ายบาย
นี่
บาย
ค้ากล้วยแหนงเบิ่งน้ำก็จนบานหนอง
ได้ยินเสียงรถอันเมือบ้าน
ไปก่อนไปก่อน
แต่ก็แม่ในเมื่อบ้าน
ไปก่อน ต้นผักสมพอดีเฮ้ย ติดเฉยแกงใส่เห็ดนะพี่น้อง
แต่เกี่ยวข้าว
โอ้ยเกี่ยวข้าวก่อนอย่าห้องน้ำโอ้ยเอาเกี่ยวเกี่ยวสิขอเป็นตากล้องโฆษณาก่อนจักบาท เกี่ยวข้าววันแรก อยู่นาทราย อยู่ทงนาทรายปี2020
สวัสดีป้าลุง
คนที่มาแล้ว
ป้าลุง
โอ้ย
คนที่มาแล้ว
พายุยังอีกพายุโคโลนี
สบายดีพี่น้อง
พายุโคโลนีก็ยังว่ามีมันมาอีกลูกหนึ่งนะ
มาเกี่ยวข้าวนำพามเด้ออยู่หน้าเจ้สายแดก
เกี่ยวโลกเขาเจ้าอะคนสิห้ามเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้องไม้เกี่ยวข้าวนำกันเนาะ
คนมาแล้ว
หาคนนะเขาเจ้านะเฮ้ยมื้ออื่นสิลงแขกมีคนจะมาไหมหนอโอ้ทงนะแห่งลายอ่ะ2 4 6 8คนพุ่นนะ
ครอบครัวเขาเองนะฮะเด้เงินตะโฮเด้
อืมครอบครัวเขาเองหา
คนปั่นมานะคนนะ
น้องไม้กับน้องที่แท็กกันมาเกี่ยวแต่เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะ
กูว่าจะจ้างกูบอกว่าเกี่ยวมือหนึ่งโอ้รุ่นน้อยเขานั่นเขาก็ถามได้มึงต้องเจอกี่เกี่ยว
พอนข้าวเพิ่นก็ได้น้ำก็ยังมีคือเก่าคือว่าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะทั่วให้หน้าแต่ละไห้นะมีหมดเพราะว่าพ้นมันมาตอนถ่ายเนาะแตะเก่านะ
หลายคนเลยเด้
สิได้เอารถไถลงแต่ละปี ปีนี้สิได้หาบโอ้ย
เราก็หาคนบ่
บ่าสิระบมกับบ่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
บัวมาหาเราแล้วมันนี่เล็กมาเลยแต่ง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 โอ้ก็หาบตายแล้ว
ไปหาแล้วโหลดเฮ้ย
มัน
ไปหาแล้วโหลดสิไปหาก็จะมาแนมมึงข่อย เอ้า ก็มื้ออื่นก็หาให้เลามาเกี่ยวซอยเฮ้ย หากอันคันสิจ้าง จักสิจ้างวันเท่าใดพี่น้องเอ้ย200น่ะบ่
วัน500 มือเดียวเมา
เขาสิมาอยู่บ่ 200
คืน
ขัดจ้างพามมาจ้างวัน500คันวันละ200บุพอกิน
สิ บ่พอ กำข้าวเพิ่นหั้นนะ วัน500บ่จ้างหัวมันแล้วมีเงินสิแพงไป ซื้อใส่หัวพุง <laughs>
อ้าวมันก็บ่200ซึ่งยังบ่เนาะ
แบ้เจ้าตีนะว่าอันนั้นน่ะ ฮะ เออ หาก็แล้วไปไร่ที่สามกำลังสิแล้วพี่น้องเอ้ย
ไฟลงเชิงนะ
จังได๋สิเอาตีนเหล็กลงพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หาบ สิได้เอาตีนเหล็กแล้วลงบ่สิบ่ไหวเนาะอุ้ย บ่ได้หาบข้าวมาตั้งเป็นเท่าใดปี
ทีมคนนี้โลดนี่ ทีมคนนี้โลด ปั้นลุ่มนี่
โอ้ชี้ไว้พ่อมึงสิไปหยัง
ใช่
มันจังสิบ่ได้เฮ็ดพ่อ เครื่อง
คอกต่ำๆนี่
นี่กองไม้คะน้านี่ขยันพ้นกองไม้คะน้องนี่เวลาหลุดมากัน ถังลงไปเลย
ใช่
บ่มาดอก
<coughs> มันบ่มาดอกคนน่ะมันเบิดเลยแหละ
มาเฮากับผ่าตังห้องพื้นก่อน
โอ้ขาตั้งมาแห่งอันตราย มันอัพ
มันเปียกเนาะผาตังเนาะมันชื้น
เฮากู้ขึ้นมือหนึงมือสองมาเฮาก็ปั้นก็ได้
นี่ลงกัน แต่พ่อต้นนี้ว่า
บ่แม่นสิเอาไว้ได้อเดี๋ยวนี้ ปั้นไปแล้วเช้ามาตู้
อันนี้ไว้ให้เจ๊สายแดก
มึงเด้อมันเกาะอันหำตัวเองเด้อเกี่ยวอันใกล้หำหลาย น้องไหม เฮาถามเพิ่นว่าพ่อกับแม่เกี่ยวข้าวแล้วยัง บ่ทันเกี่ยวรีบ่อยว่าง
เขาก็บ่ได้มาขาย
เอา เขาถิ่มแล้วซะน้องไหมนี่
เขาถิ่มแล้ว
ตาย
ไม่พอมีแม่
ของลูกสามคนเนาะเขาก็เอาไว้แต่สอง ผู้ที่สามมันเศษมันเหลือเขาถิ่มให้ลุงว่างซ้ำตายลูกกูบาดนี่
ปีใหม่ก็เอาเนาะเพราะว่าจังลาคนเกี่ยวเขาดำหน้าจังเลยว่า
เกี่ยวข้าวก็เก่งดำนาก็เก่งแล้วก็เก่งเอาเสยแล้ว ถ้าลุงว่างบ่เอามาอยู่นำกูทำไมเด้อ <laughs> เสยอีกได้
อันนี้น่ะ
เอาแค่นั้นมาให้เจ้า
<laughs> ซ้ำสิไลบ่ได้กินอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย
เอาไปในอีปีน่ะบ่ได้ใช้สุกมา
เออโอ้ยกูบ่อวยกล้องไปเด้อแก้ส่งกันเลยทางหน้าบ้านนี่
เนี่ย
โอ้ย กินดิโดเพราะว่าเหี่ยวแต่เหี่ยวแตนแหละ
นี่เลย
เกี่ยวข้าววันแรก
ลงไป
ข้าน้อยสิขอซี่นิ้วก่อนพี่น้องบ่ก็เหยียบพวกเขา มาเอิ้นว่าอยากได้จัก10คน10คนพอแต่แล้วติเฮ้ย
จะใช้หน้าล่ะจะใช้
ตัวมันสุกนะกันนี่เด้นี่ นี่แหละแถวนี่แหละแล้วก็แถวห้าวลงไปนี่แหละนี่สองแถวนี่ นี่แล้วก็นี้
ฮะ
บ่แล้วก็บ่เกี่ยวต่อนะบ่แล้วก็สิกู้เลย
สองแถว
เอาบอกคนมาเงียนเอาเป็นเมาบ่
สองแถว ผู้ใดเหล่าควรจมหาผู้ขา
ว่าที่
กินหลาย
เอามาที่ย่ามแรงแล้วเบิดแหละ
จักสิได้ไผแน่ผู้ใดก็อยากจ้าง มันแดดแล้วไผก็อยากแล้วอยากทั่ว
โอ้ยมันก็จะ
เอานักเรียนฟรีนะ
นะก็โอ้ย
ทำบุญก็เอาว่ามันสิ มันหักสิเละ
เอ้าจ้างน้องไม้นี่แหละบ่จ้างไผดอกเนาะน้องไม้เนาะ หัวงามหัวเล่นี่โห เฮ็ดเวียกทนเด้อ
ดำหน้าผู้ใหญ่บ่ขึ้นเขาบ่ได้ขึ้นเด้อ
ลูกชายเขายังว่าเป็นบ่าวละปีนี้นะ ปีหน้าก็เบามือแฮงก็เบามือไปกว่านี้
หน้าพ่อนี่นอนพากันหา
โอ้ย
สำบายแล้ว
สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย อันขี้เดียดข้ามขี้โม่ของพ่อน้องดีแท็ก สิลาไปตีแขวก่อนซ้ำนี่แหละพี่น้อง อยู่แห้งสุขุสุคนเด้อ ลาไปตีแขวคนขี้โม่ก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ว้าที่ ขี้เมฆ ดำปื้อ
คือมีก็ลายอยู่คือบทนี่ลี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ